ตัวอย่างที่ 4.12 นะคะ จงหาขนาดและทิศทางของ F2 ถ้าอนุภาคอยู่ในภาวะสมดุล สภาวะสมดุลนะคะ ทีนี้แรงนะ F1 อยู่ตรงนี้ F2 อยู่ตรงนี้นะคะนะเราก็ต้องหาแรงย่อยก่อนนะคะ เขาให้หาแรง F2 นะ F2 คืออยู่นี่เราไม่รู้ค่า เรารู้ค่าแต่ F1 นะ แล้วมุมพวกนี้นะคะเราก็ไม่รู้นะ ซึ่งเราจะต้องหานะ เรารู้แค่ F1 นะคะทำมุมกับระนาบ xy 15 องศานะคะ แล้วทำมุมไปตรงนี้กับแกน y อีก 60 องศานะคะอ่ะดูที่รูปเนาะนะ อาจารย์จะใช้ซ้อนกันเลยนะคะนะรูปซ้อนกันเลยนะไม่ได้วาดแผนภาพอิสระ แรง F1 เราต้องหาแรงย่อยนะคะ หาแรงย่อยในแนวแกน x แกน y แกน z เนาะถ้าพูดถึงแกน z นะคะ ลงมามันก็คือ ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็แตกแรง F1 นะคะ มาเป็นแรงในระนาบนี้ก่อน เพราะว่าเขาบอกมุมมากับระนาบนี้นะ ตรงนี้ก็จะได้180นะ มันทำมุมนะทำมุมตรงนี้ มันบอกมาคือ 15 องศานะหนีบไข่ใช้คอสก็เป็น180 คอส15 องศานะคะ แตกขึ้นมาระนาบนี้ได้180 คอส15 แตกลงมาระนาบข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะก็คือแกน z นะ ตรงนี้จะได้180 ไซน์15นะ มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะทีนี้นะเราจะแตกเข้าแกน x เราก็ต้องเอาแรงในระนาบเนี้ยแตกเข้าไปในแกน x อีกทีหนึ่งเนาะอ่ะ F1x แรงคือ180 คอส15 องศา และตอนนี้เราได้แรงนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องเอาแรงนี้แตกเข้าแกน x นะคะ เขาบอกมุมกับแกน y มา 60 แตกเข้า x ใช้คอสใช้ไซน์ก็ต้องใช้ไซน์60 องศา ส่วนแตกเข้าแกน y นะ นะก็ยังเป็นแรงตัวนี้อยู่นะคะ ก็คือ 180 cos 15 องศา นี่ทำมุมกับแกน y นะทำมุมกับแกน y ก็ต้องใช้ แต่เข้าแกน y ก็ใช้ cos นะดูความแตกต่าง <coughs> นะ ต่อมาดูแรงในแนวแกน z นะคะ นะ เมื่อกี้เนาะ จากแรงนี้แตกมานี่ พอแตกมานี่ก็จะเป็นแกนเดียวกับแกน z นะแกนเดียวกัน แต่ทีนี้แกน z มันอยู่ข้างบน ข้างบนเป็นบวก ข้างล่างก็ต้องเป็น ลบ 180 นะ ไซน์ 15 องศา นะ ดูความแตกต่างของมันนะ อันนี้ใช้ cos 15 อันนี้ใช้ไซน์ 15 นะคะ นะ x กับ y เนาะ มันอยู่ อันนี้มันมีระนาบนี้ มันก็เลยต้องเป็นการแตก2 step เพราะว่าแรงนี้มันต้องแตกเข้าระนาบนี้ก่อน จากนั้นก็คิดเลขออกมา กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ 180 cos 15 ไซน์ 60 นะคะ 150.57 นะคะ หน่วยเป็นนิวตัน นะคะ 180 cos 15 cos 60 เท่ากับ 86.93 ลบ 180 ไซน์ 15 นะคะ ไซน์ 15 เท่ากับลบ 46.587 587 ก็เป็น 59 ตัวนี้คือ F1 ต่อมา F1 เราได้ละ F2 F2 เรายังไม่รู้ค่าเนาะทางนี้เขียนผิดนะเรายังไม่รู้ค่าเราก็ติดค่าไว้ก่อน เราจะแตกเข้าแกน x นะคะเราก็ดูว่าเราต้องแตกไปทางไหน F2 อยู่นี่แตกเข้าแกน x คือแตกมานี่นะแตกมานี่มันก็จะถูกพุ่งมาทางนี้แน่นอนว่าเป็นบวกนะแรงเรายังไม่รู้นะสามมิติใช้คอสทั้งหมดทำมุมกับแกน x เท่าไหร่ อัลฟา2นะคะ F2y F2y แตกมานี่ จากนี่มานี่นะคะก็จะได้ F2 cos นะคะมุมเบต้า2 F2 Z เท่ากับ F2 cos แกมมา2เราก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะรวมแรงนะคะรวมแรง x รวมกับ x y รวมกับ y z รวมกับ z เนาะเดี๋ยวย้ายกันเอาติดไอ้นู่นมาด้วยรวมแรงนะคะมองเห็นไหมเอ่ยนะคะ x รวมกับ x f1x นะคะ f1x กับ f2x รวมกันก็จะได้ 150.57 นะบวกกับ F2 cos อัลฟา2จับเท่ากับ 0นะคะย้ายข้างลบบวก150ย้ายมาเป็นลบ150 ลบ150.57 นะคะ ต่อมาซิกมา fy y รวมกับ y ก็จะได้ 86.93 บวก f 2 cos เบต้า2 f 2 cos เบต้า2ก็เท่ากับนะคะ 86 เมื่อกี้มันเป็นบวกเป็นลบเป็นบวก ลบ 86.93 นะ เขียนใหญ่ไป ตึ๊ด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 ซิกมา f z เท่ากับ 0 นะคะ f z นะ ลบ 46.59 ลบ 46.59 นะคะ บวกกับ f 2 cos แกมมา2เท่ากับ 0 ย้ายข้างนะสังเกตนะคะโอ้ทำไมเขียนทุเรศจังเนาะเราได้สูตรอย่างนี้มา เวลาเราจะหาค่า f2 นะคะ เวลาเราจะหาค่า f2 นะ ตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นแรงย่อยในแนวแกน x เป็นแรงย่อยในแนวแกน y เป็นแรงย่อยในแนวแกน z พอเราจะหาค่า f2 เราก็เอาค่านะข้างหลังเนี่ยมายกกำลังสองนะลบ150.57กำลังสองบวกลบ 86.93 กำลังสองบวก 46.59 ทั้งหมดกำลังสองคิดเลขออกมานะ ลบ 150.57 กำลังสองบวกลบ 86.93 กำลังสองบวก 46.59 กำลังสองถอด square root 179.99 ก็ประมาณ 180 ได้ F2 เท่ากับ 180 นิวตันนะทีนี้เรารู้ละว่า EF2 เนี่ยคือ 180 เนาะแต่ทีนี้เรายังต้องหามุมพวกนี้นะคะ มุมพวกนี้เนาะเราก็ง่ายๆเลยเราก็แทนค่า f2 ไปเป็น 180 นะคะ แล้วเราก็ย้ายข้างเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ F 2 cos alpha 2เท่ากับ 150.57 แทนค่า f 2ด้วย 180 cos alpha 2เท่ากับลบ 150.57 เนาะทีนี้เราก็ย้ายทีละอันเนาะเดี๋ยวจะย้ายให้ดูตัวหนึ่งนะลบ 150.57 หารด้วย 180 อัลฟา2ก็เท่ากับนะคะ arc cos ลบ 150.57 หารด้วย 180 นะคะ ก็จะได้อัลฟา2ออกมา shift cos เปิดวงเล็บลบ150หาร180ปิดวงเล็บ ได้อัลฟาเท่ากับ 146.44 อ่ะ ตีไป 146 แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะอัลฟาก็จะได้ประมาณนี้อ่ะคิดอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปเป็นเบต้านะคะ เบต้าของเราจะคิดอย่างรวดเร็วแล้วนะ มันจะเปลี่ยนแค่ข้างบนนะคะ cos ลบ 86.93 พอย้ายข้างไปมามันก็จะได้แบบนี้เหมือนกันเนาะมันจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ นะ มันก็จะเอาค่าตรงนี้มาใส่ ค่าตรงนี้มาใส่ กดเครื่องคิดเลขค่ะ shift cos เปิดวงเล็บ ลบ 86.93 หาร 180 118 119 นะคะ ได้ 119 ต่อมา แกมมา 2 46.59 หาร 180 shift cos 46 เปิดวงเล็บอย่าลืม 46.59 หาร 180 นะคะ 74.9 75 นะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ